สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธญานันทภิกขุ 20 ปัจจุบันสำคัญอย่างไร ปุจฉา ปัจจุบันสำคัญอย่างไร หลวงพ่อวิสัชนา การมีสติสำคัญกับปัจจุบันมาก เพราะสติแบบสัญชาตญาณจะส่งออกไปอดีต อนาคต จะมีสติอยู่กับตัวน้อยมาก แค่ 30-40% การฝึกสติเพื่อให้กายกับใจรวมกันอย่างสนิท เมื่อสติเกิด ทำให้ผู้ปฏิบัติได้สัมผัสกับอาการดังต่อไปนี้ 1. รู้สึกตัวชัดกับการเคลื่อนไหวทางกาย 2. รู้สึกอาการเย็น ร้อน อ่อน แข็ง เคร่ง ตึง หย่อน หนัก เบา ได้ชัดเจน 3. จิตอยู่กับปัจจุบันคือ รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับจิต เช่น ขณะที่เราฟังธรรม ถ้าจิตอยู่กับกาย กายฟัง จิตก็รับรู้ในเรื่องที่ฟัง แต่ถ้าจิตไม่อยู่กับปัจจุบัน คือไม่อยู่กับกาย แม้กายนั่งฟัง แต่จิตจะไม่อยู่กับการฟัง 4. อารมณ์ที่เราเกี่ยวข้อง ถ้าทั้งสามข้อแรก มีกาย เวทนา จิต ธรรม อยู่รวมกันเป็นอารมณ์ที่เป็นกุศล หากตรงข้ามเรียกอกุศลห้า ทั้งสี่ข้อแรก รวมเรียกสัมมาสติ ซึ่งบางทีเรารู้ แต่เราไม่รู้จะทำอย่างไร สติอยู่กับปัจจุบันเรียกนิโรธ คือความดับทุกข์ บางทีคนเราหาแต่ปัจจัยสี่มาเลี้ยงกาย แต่ไม่ได้หาอริยสัจสี่เพื่อดึงกายกับใจมาอยู่ด้วยกัน หากดึงกายกับใจมาอยู่ด้วยกันได้ กาลเวลาก็หมดไป อดีตอนาคตก็ไม่มี การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ของจิตก็ไม่มี ผู้ไม่ได้ฝึกสติจะเกิดช่องว่างของเวลา หากฝึกสติแล้วจะไม่มีช่องว่างของเวลาเรียกว่าอากาลิโก ความทุกข์เกิดขึ้น เพราะกายกับใจไม่อยู่ด้วยกัน จึงไม่สามารถจัดการกับความทุกข์ได้ นั่นเพราะยังไม่พบทางดับทุกข์